สวัสดีค่ะต่าย Ammy อีสานบ้านเฮาวันนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยำนะคะ อันนี้ ปรุงสำเร็จเรียบร้อย วันนี้เราจะมาทำยำหมูยอกันนะคะ ใส่หมู สับนะคะ เดี๋ยวเราไป ลวกหมูกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราลวกหมูยอกันนะคะ หมูสามชั้นนะคะ เอ้ย หมูสับค่ะ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ หมูสับ เดี๋ยวเราลวกหมูสับกัน อันนี้เห็ดเข็มทองนะคะ เดี๋ยวลวกกัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำยำสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักชีค่ะ เดี๋ยวเรามา เทราดเลยนะคะ แล้วก็หอมผักชี เดี๋ยวเรามาคนกันค่ะ ค่ะ คนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้มาทำยำหมูยอใส่หมูสับแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ คลิปนี้ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วย วันนี้สวัสดีนะคะ